bài đi oh, không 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 ai vô khó chạy vầy nhanh con con chưa con vào mai nè con khi lo tiền rồi tí Phân một tục khay đá nọ khi đá nọ เดี๋ยวนี้ใครเหรที่จีบแขล้วเออได้ยินว่าจีบแคล้วกเายกินยาเนห่ดเออเขาจะแนะนำผักหาา ก็จะเคยเก็บเกียวเป็นเพราะว่าเขาวลงเส้นอันนั้นดีอยู่สิ่ไหมอืมเอาเอาตำเนี่ยตำตำเส้นกระตมน้ำให้กินเลยนะกินได้นะเรื่ออันคำว่าโอมจะ้อมอะไรอ่าแต่ว่าแต่ว่าเสียงป๋าคือแจงขึ้นเนาะว่าบ่เสียงป๋าแล้วน่ะคือเบาแจงขึ้นนี่แจงเลยแม่นบ่คือรู้สึกแบบฟังฟังเข้าใจนะพ่อไปยังเสร็นะไปแย่งไปแย่งเรา ไปแต่จักมหมง,งเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดมงหย่าง,เ,ง,างเขาเวียดเจ็ดมงเขาเข้าไปแต่ว่าเข้าไป,ไปก่อนเวลาสามสิบนาทีแล้ว่าเข้าไปหอดพุพ่นพอกินเขาอีกคุณมากินอยู่ฟีแต่ไปพุ่นบอสไย,ยักเขาไอืิเรอเต็มน้ำมัน,มนและแวซือของกินได้แล้วเขาไปเพื่อเวลาองฉันอยว่าชิมันล่มเลี้ยงอันอันนี้เนี่ยว่าเลี้ยงอันเห็ดเหือนเห็ดท้องน้ำนี่เนี่ย บุษฎาเราสำเนาะเดี๋ยวนี no pues ้เขาเจ็ดโมงเจ็ดโมงยังฮะว่าแสดงกับเราได้อยู่ก่บุฟเฟ่นี้มีแต่มีแต่ค้อยสีอันนั้นเนาะไอ้น้องไปโรงเรียนจากคนอันนี้ไปโรงเรียนระวังเด้อระวังตีนเขาดิวเด้อ อยู่นี้ก็ะซัมซีฮะไอ้นึงไปใส่ไอีกหนึ่งไอแง่เลยโอ้ไอแง่เป็นแนวเพชรยันน้ำพ่อเข้าให้ไอนั้นเมื่อไหรโอ้ขุดห้องน้ำใช่ฮั่นวรอแครขุดอยู่ยฮั่นยังขุดได้แต่นู่นเดียวเด็กเราต้องเมียนวันซ่อนทิศขุดกับวันซ่อนทิศไงอันตรายขุดอืมคือว่าขุดจันนี้ป่ะคือบเฮ็ดคือเหาว่าฮั่นจันนะคือบเฮ็ดอยู่ม่อหี่ก็เฮ็ดอยู่นี้แหละคือบเฮ็ดติดอยู่นี้เลยเห่าขึ้นว่า เอาวาเนาะเอาวาว่าเฮ็ดเจ้าอันบ่ม่นดฮอดที่วเออกระแทกออกมาประมาณซเมตรเนาะซเมตรมนกระิโตเออที่แบบนี้ฮางอยู่นี้มุนเขามาออกมานี่นะเออทาเป็นห้าเป็นห้องอยู่นี้เนาะแล้วเป็นคุ้มอยู่คุ่นะซะอันนั้นอันนี้เป็นห้องอยู่นี้นะประตูออกนี่นะาวออกนี่นะทามันอยู่นี้อันเฮามันออกมานี่้วใส่ท่อไปหันเนาะอืมบ้อน่ะนี้อืม่ออ่ะใส่ันอนมอกันนะอืมครคิดว่าขัดว่านันเราเฮ็ดเป็นย่านน ขุดให้มันเงือนอยู่หันกะฮะมันได้ออกมานี้แล้วกะตรงนี้คืก็ดีคือกันพวกเป็นยังเอาหอมผักเห็ดฝ้ามาหน้นะอืมเัาเห็ดฝ้ามาหนิละอ้อมาหนิเลยอ่าเอาขึ้นทะเลมันก็ไปหม้อคือกันนะก็พอได้เลิกทะเลกเนาะขันวามันบุธบอนกะค่อยอันนั้นเอาเนาะน่ากะขุดเป็นนั่นอ่าพอเป็นยังเราขอก้อยนนั้นเนะจึงขุดกระไดพวกเป็นยังดอกเราจึงจึงเห็ดเอาเบิ้งอันนี้ฮะมันตามเห็เหาเนาะ เอาคิดว่าคือเฮาเว้าแหละว่าเฮาสิสีโต่อมานีิแต่ว่าเพราะตัดแต่ว่าพูดตามจะว่าขนาดนี้นะพูดตามจะว่าขนาดจะว่าเนี่ยได้และแต่เพื่อฮ็ดตามจะว่าเดี๋ยวบางเที่ยมันอาจจะผู้ที่ว่านบางเที่ยมันใกล้โพดนะอ่าอย่ามันใกล้โพธิ์เดี๋ยวเบิ่งเฮาเบิ่งอันนี้ก่อนเฮาเฮ็ดนี่แล้วค่อยขุดก็ได้เพราะว่าเฮาต้องเบิ่งเฮ็ดอันน่ะ อนานะโคง้งให้มันให้มันเห็นก่อนนะบางทีเขาอาจจะหม่สมมาสมุดว่าอนานะบนเขาสิตังหัวบล็อกหรือว่าซีเฮ็ดบลอก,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 อกนอนอยู่ไซด์อะไรสินะขนาดนี้คือสีเมนคือเขาว่าว่าซีเม็ดเนาะซีเม็ดมันก็สซีตกประมาณนี้คือต้นนี้ก็ต้องได้ตัดออกเลยตัดออกอือะไรจึงว่ายักมาล่มกับอันอายเพื่อนนะขันว่าเป็นไปได้ก็มางเอ,อิเลยเป็นขวนี่ เพราะว่าเพือพ่อนเพิ่นมีแพนว่าร่มกับผูนนะ้ใหญ่เพืยยพ่อนแล้วเพิ่นว่าเออมีแผทย์ขันว่านั้นล้วก็เฮ็ดเลยจังสีนะ,ะเฮากระชีดดขึ้นไปที่จริงเฮามีแพอ,อ่ามีนะรายการมีหย่งเรียบร้อยแลวแต่ว่าค่าเครื่องมันราคามันขึ้นตลอดเดี๋ยวนี้นะมัน่อยกเก่าแล้วก็เลยว่าต้องในเบื้องไม้หนะั่นนะเข,า,ขาเฮากะเกี่ยมแล้วก็เลยมาบอกว่าขันนั้นเราขึ้นว่ามืออื่นกับวันสิ้น,นมันบ่อ,อื่นมันสิ้น ือยังสิ้นกับเห็ดบูไดอือบ่อันนี้สมมติคันหอเคยเคยจะว่าท่นคันว่าซื้อไหมยังก็ซื้อยังไดอันบางหินไม่ยังไม่ได้ซื้อสิได้ซื้อโอ้ซื้อไดซื้ออันนั้นหนักปะแล้วไปซื้อบ่อเพราะท่านตัวว่าเัินควรนี่แบบว่าเมันแปะเหนอันนี้เราเาเคยอยู่แล้วบนี้คันหาจีมังอ้อคันหาจีต้นไม้มาใส่ตึมหัดตำลึง เอามอบ่เป็นหยังอๆบ่ได้เฮ็ดก็ได้วันนี้นะให้มันลงนนะบงมื้อดเฮ็ดได้เออแต่ว่าแต่ว่าอันกเบิงเนาะสิเจ้าเบิงว่ามื้อดมันมันเหมาะสม่นะอ่าแล้วค่อยก็สิน่ ที่จริงฮะถ้าเขาสีเฮ็ดเขาต้องซื้อเครื่องมาไว้ก้อนอเขาซื้อเครื่องมาไว้ก้อนว่าเออซื้อเครื่องมาไว้ก้อนเอาจังบุญอ่าแมนนบวันี้คันบซื้อเครื่องมาคนนี้เขาบอกคมันโเวลาหนเครื่องเขาบมเคืองเขาบวมมีอัน้อยเน่วันล่วงกับ่เป็นอย่างเขาคิดว่าจังีเขาอยากมาล้มเมนะให้ให้เฮานี่เอา่อนี้นี่อ้อกอนเอาออก้อนลดแล้วเหมาะสมแมนมังอออไรแต่ว่าเขาก็ลองเบิงว่ามือใดมันเหมาะสมเหืกันแต่ว่ามังอันนี้เขาเป็นอย่างตีมังมือใดก็ได้แต่ว่าเฮา เออเอาแต่สามากันค่อยว่ามันเอานี้นี่อ๋อขันสมุทรว่ะคือลมกับเราว่าเราสิไปตังอยู่ใส่เอาเขันขวไปตังนอกก้อนเถอนะฮะเราเอ๋อก็ลดขันว่าเขาบ้สีมาบอกแนวนี้เนาะฮะหมางอ๋อเราให้อ๋อขันสมุทรบ้าสีมาตังอยู่พีกับมาเนาะบ่นที่มันมันเหมาะสมอ่ะนะมันตังอยู่พีแล้ววันนั้นเขาก็เอาเคลียตัวนี้อ๋อเราเขาค่อยว่าว่าเขาสีอนาเฮ็ดแนวได้เถอะนะโอ้บทท่านเราเนาะเราไปแล้วเนาะ อืมอืมอืันว่ามือออกคำคันว่านั้นกะใหเราคันว่าเป็นไปได้ใหาเราหยุดเวียงแล้วก็หเราตัดเรล่ามางอันกุกอันนี้นี่ออกอ่าอืมอันนี้เอายังหมูยัดนึ่งยัดบอกข้างหน้าอมือนางลมห้เราลมยกเออมันลมเนี่ย ยิ่อันลมมันยกพุ่นก็หอบก็สุดาเหือนกันตื่นมาตื่นมาเอาบน้ำปุ๊บอันนี้คุณยายเพิ่นบอกว่าคุณยายบอกว่าพร้อมแล้วขันว่าแนวกะให้เห่าให้เห่าเคลียตัวนี้นี่ออกเพราะมันเป็นพื้นที่เรากะกะเกลี่ยเครื่องมาเฮ็ดอ่าเชิญว่าเชิญว่าขันสมุทรเห่าเคลียนี่แล้วเราเห่ากะสิเบิ้งเครื่องมาไว้เนาะ เบ้งแค่มาไวแล้วเขาก็เบิ่งฮิดเบิ่งยังห่าหันนั่นบรอเออพอมือแด้เขาเก็เริ่มเฮ็ดอันนาพ่อเพิ่นสิเฮ็ดเองเนาะพ่อเพิ่นสิส่วนมูมาเฮ็ดบ่หรือว่าเนี่ยหรืว่าสนอนว่าสี่าอา่อไอ่ลมเดซยเอออือ่วา เออเตรียมมาลดคันไดเตรียมมาเพิ่นสิบวกไอ้น้องมาช่วยมือนี่จะสิบคนตรงเรวก่ <im it> เาเดิเออเออคันว่ามีไอ้น้องมาช่วยแทกนาเกษีนั้นเกษีใครใช่เรมาช่วยบงบางที่พราะไอ้น้องเราว่างมือใดนะเอาเรื่องนั้นกระไรคันเขาจะสิบมาช่วยเนื่อนั้นนะเอาสร้างผู้เป็นสร้างท่านมาเ <im it> ออผู้ผู้เป็นสร้างเขาสร้างเฮ็ดท่านมันจึงได้เวียก

นี่พี่น้องเนาะขันวัาเ่องอันนี้มาแล้วกัแบบว่าตะกี้น้องโลเนาะน้องโลเราอยู่พุนเราต้องมาห้องน้ำไม่ต้องไปอยู่พุนเี๋ยสินะมันไกลเนาะมันไกลแล้ววันนี้พวกเขาก็เลยมีแพนเนาะลงกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนว่ามีแพนทิดอันนากระตำอันกาซีบอลจะจะแต่งเติมจักตัวเดิมมาแหละเนาะคือเขาพวกเขาจะโตใส่ข้าวออกมาเนาะโตใส่ข้าวออกมาแต่ถึงมาแหละล้ะกั เฮ็ดเป็นห้องห้องเทซีเมนเนาะเทพื้พนปูนนะนะอ,นอยู่รูมนี้แล้วกให้มีห้องนอนเฉพาะน้องโล้วก็มีออ้หรือน้องมานอนนำ้ำอยู่รูมนี้อืม้วก็จะเห็ดห้องนำ้ำอยู่ห้องค้างเพื่อให้น้องโลเขาไปห้องนำ้นงนำสะดวกอันนี้เป็นแท่นเนาะคือฝ้าห้องหากจะซกฝฟาที่เป็นอาไม้เฮียแต่ว่าจะกอดินบล็อกขึ้นเดกกอดินบล็อกขึ้นค้างประมาณมุ้งเพียงแอลบอสินะเนาะแลังจานะัค่อยฝ้าใช้ ก <laughs> านเหาก็สู้พื้นเดียวจักน้อยยานมีแม,แม,ง,แมงนั้นแมงนี้สิเขาแมามันตนนั้มอืันเละก็ได้ว่าน,นั่นตะกี้นั้นเราไปห้องน้ำเราไปเองเบางทีพ่อแม่ไปยู้ต้องไปไมันบอกไปหุ่นเนาะโซนนี้นะม,นมันมีแต่แม่เอาไปนะมันไปไปเสริมอ่าแต่ว่าไปมาแล้วมันโอ้ยได้โบขึ้นได้ขึ้นมาค่ะมันเป็นนั่งเอาเอาไปเอาเป็นนั่นแหละไอ้นี่ให้ยังนี่นะ ไปเขาเห็นเรือตีเขาเขาเปยังไงปิะนตออ่าอนี้เด่นนะฮะป่นนองโอ้เป็น,น้อ,าาองเจ็บเข้าดวดลนเลยเจ็บข้วนะออเจ็บแขวเป็นจ็บเป็ดมอ Hả? là vai nha, vai nha, năm lại bộ lô là thi. Là ่ถามบ่เออบ่อันนั้นน่ะบ่นะไอ้ทีมาเฮ็ดอันห้องน้ําเฮ็ดห้องนอนเด้อเด้ออยากได้บ่อยากได้เออไอมาเฮ็ดให้ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ซื้อสังกีให้เออเฮ็ดห้องน้ําบนอให้เนาะ เออเอาขอบใจเพื่อน่ดขอบใจเพื่อนใดเพื่อนเบิ้งอยู่หนเอยกมือขึ้นแดยกมือขึ้นนบเพื่อนแดอ่าขอบใจเด้ออยงาไม่นะไเห็นท้เด้ออ่าบ่ได้กินเขาเถน่าแตกสองับมีเข้ามา่ยพนพอมไปฟไป นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะการไปดูกาได้มาท่ามขคาท่ามขขาวแล้วก็เบิงอ่าคือมือมือนี้วันมือวันศุกร์เป็นมือกองคำเนาะวันศุกร์วันที่ที่เก่าเนาะวันที่สิบก็จะเป็นวันเสาร์วันพึ่งมือคำวันสิ้นก็จะเป็นมืออ็อกคำเนาะอ็อกคำก็คือล่างล่างมือคำก็จะเป็นมืออ็อกคำกับเบิงว่าเพื่อนสี่นายจักอ่ายอันน่ะเงินพรัวตัวนี้เนาะมาอ๊อก เอาไปตังไว้บนไม้นะตังเห็ดตูบปนอยก็ได้เนาะตู้มันขวานะเห็ดตู้ตุ๊บแบบนี้ก็ได้อ่บาบพราะนั้นเขาคอ่อ,คอยเออเขาค่อยเฮ็ดแต่งเติมเอาตัวไดสีเฮ็ดอะไรนะพอแต่ว่าให้มันมุ่งบ่ให้อันนั้นชื้นนะยังหไนอ่ะการน,นำสนเสนอของปโยกาซีเมื่อเดี๋ยวนะั้นพี่น้องเนาะสำหรับมาท่ามข่าว์ท่ามข่าวกับแม่กับเอ,อือยเพื่อนน,นนะพอเพือพ่อนแถบปุยุละ่ะพอเพื่อนปดีดเบียกแต่เสาในเบียกยู่หงเลื่อย ขอบใจพี่น้องที่ติดตามไปเยอะเอาไปติดตามเบื้อง EP ต่อไปเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบื้องใหม่สบายดี